สวัสดีครับนายแว่น Channel วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะมาทำอะไรกันก็ตามมาดูนะครับ วันนี้นี่ เราก็มีไม้แขวนเสื้อกันแล้วหนึ่งอัน ก็วันนี้เราจะมาทำไม้แขวนเสื้อกันนะครับอ่าไม่ต้องงงนะครับ ก็จะมาทำไม้แขวนเสื้อสำหรับเสื้อประเภทพวกเสื้อกันหนาวตัวใหญ่ๆนะหนักๆ แล้วก็เสื้อโค้ทเสื้อสูทอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราต้องใช้ไม้แขวนเสื้อโดยเฉพาะของเสื้อประเภทนี้นะครับ ถ้าเราใช้ไม้แขวนเสื้อธรรมดาแบบนี้ พวกเป็นเป็นลวดแบบเสื้อธรรมดาที่เราแขวนนะก็ อาจทำให้เสื้อผ้าเสื่อมสภาพเร็วขึ้นโดยเฉพาะช่วง หัวไหล่ของตัวเสื้อนะทำให้ขาดไวขึ้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็มาดูเริ่มการทำกันเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนั่นก็คือ ขวด น้ำพลาสติกนะฮะแบบนี้นะครับ ก็ขนาด เลือกดูขนาดกันนะอันนี้ประมาณ สี่ร้อยสามสิบ มิลลิลิตรนะฮะหรือว่าจะใช้ขนาดเล็กลงมาสักนิดนึงก็ได้ ก็ประมาณ สามร้อยสี่สิบห้า มิลลิลิตรนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ ก็ใช้เดี๋ยวผมจะใช้ประมาณตัวนี้นะฮะสี่ร้อยสามสิบ มิลนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกก็นะครับ ก็ตัดตรงปากขวดออกไปเลยนะครับ ก็ กะประมาณที่ว่า ชายไม้แขวนเสื้อของเรานะครับ สามารถเสียบเข้าไปทางช่องที่เรา ตัดไว้แล้วได้นะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ตัดเลยนะครับ จุกเราก็ไม่เอานะก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราก็ตัด เอ่อให้ได้ สองสองอันนะแบบนี้นะฮะ อันนี้สุดจะตัดกว้างไปนิดนึงอ่ะไม่เป็นไรนะครับ ก็ตัดให้พอประมาณกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่เราใช้ หาไม้แขวนเสื้อมาหนึ่งอันเอาที่ว่าเออแข็งแรงหน่อยนะครับ สามารถแขวนรับน้ำหนักของเสื้อกันหนาวหรือเสื้อโค้ทที่เราใช้ได้นะครับ เพราะว่าเสื้อประเภทนี้ ตัวจะหนักอยู่อยู่อยู่สักหน่อยนะครับเอาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้ขวดที่เราตัดไปแล้วนะครับเสียบเข้าทาง อ่าปลายไม้แขวนเสื้อของเรานะครับ ดันให้สุดเลยนะครับ แบบนี้นะ สองข้างเลยนะครับ อ่าเราก็จะได้แบบนี้นะครับเป็นไม้แขวนเสื้อสำหรับเสื้อ อ่ากันหนาวเสื้อโค้ทของเรานะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าจะใช้งานได้หรือไม่นะครับ ไปกันเลยครับผม เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยนะครับ อันนี้ไม้แขวนเสื้อที่เราทำไว้แล้วนะครับ ย้อนแสงไม่เอ่ยเห็นนะครับ เดี๋ยวเรามาแขวนเสื้อกันดูนะครับ อันนี้ก็อ่า เสื้อให้เราจะใช้ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นเสื้อเสื้อกันหนาวนะฮะอ่า ก็น้ำหนักอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราจะแขวนกันดูนะครับ ก็โอ้สายยาวไปหน่อยนะอันนี้ แขวนเข้าไปเลยครับเราก็แขวนเข้าไป กับนี่นะฮะ นี่ เรียบร้อยนะฮะเห็นไหมเอ่ยย้อนแสงไปหน่อย นะฮะ อืมอย่างนี้มุมนี้ก็ได้อ่านี่ครับเป็นไงฮะอ่าเห็นไหมครับ ตรงหัวไหล่เราก็จะพอดีกันเลยนะครับกับหัวไหล่ของเสื้อนะครับกับ ใช้ขวดนะฮะ แบบนี้นะฮะก็สามารถใช้ได้ชั่วคราวนะฮะก็ใช้ไปก่อนสำหรับท่านที่ไม่มีไม้แขวนเสื้อ ที่ใช้แขวนเสื้อประเภทนี้โดยเฉพาะนะฮะจนกว่าหรือว่าจะไปซื้อมาเปลี่ยนใหม่ก็แล้วแต่นะอันนี้เราก็ ใช้ไปได้ชั่วคราวก่อนนะครับ ก็ลองดูนะฮะ อ่านี่นะฮะ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะฮะอันนี้นะครับก็ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้กับผมนายแว่นด้วยนะครับก็ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ